เพื่อความสงบของประชาชนทุกท่านนะครับพวกเราขอยึดช่องนี้เป็นการชั่วคราวในนามของคณะรักษาความสงบของช่องนะครับ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ยัง
ยัง
เฮ้ย
ยังไม่ใช่คิวเหรอ
ไอ้เหี้ยช่องเหี้ยนี่ไม่มีสคริปต์อะไรเลยเหรอวะ
โทษทีโทษที ไม่มีใครให้คิวอ่ะเห็นคุยกันสนุกก็อยากเอาเข้ามาคุยด้วยขอโทษ
ไปชมกันเลย
ขอโทษทีครับนายอะไรนะ
ไปชมกันเลย
ยัง
โอ้ยมึงดูภูมิชลิตเยอะไปมึงอ่ะ
สอชสอชต่อสอช
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะรักษาความสงบของช่องคสช
นี่คุณยึดเขาเหรอ
ใช่
ทำไมยึดเขาอ่ะยึดเขาทำไมอ่ะ
อย่าไปยึดเขาสิคนเขามีพ่อมีแม่อย่าไปยึดเขา
ฮะ
ทีมงานงงเลยไม่เคยเจอนัทต้องมาเจอนัทก่อนจริงๆเอาจริงๆเอาเรื่องจริงเลยว่าผมวางแผนจะซื้อช่องอยู่ว่าจะซื้อโคตรคูล
ใช้ระบบทุนนิยมเหรอ
ทุนนิยมผมว่าจะซื้ออะไรผมซื้อ
ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย สวัสดีครับนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
นายจะไปปากซอยไหมครับเนี่ย
มาดูบ้านครับมาดูบ้านมาดูบ้านครับผม
อ๋อมาดูบ้านเหรอครับได้ครับนายไปชมกันเลย
โครงการนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนไปกัน
ด้วยความวุ่นวายสับสนแบบนี้
ครับผม
มันผมนั้นในหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งช่อง
เรียบร้อยของช่อง
ก็ต้องเข้ามาดูแลตรงนี้เพราะว่ามันเนี่ยเนี่ยชายชุดดำสองท่านเนี่ยก็
ใส่ชุดดำ
เนี่ยเดินตัดหน้ากล้องเนี่ยเหมือนไม่เหมือนไม่เคยออกทีวีเลยเหมือนไม่เคยออกทีวีวันนี้เราจะแคมป์ใจกลางเมืองครับที่บ้านเดี่ยว AP โครงการเซ็นทรัลพหลวิภาวดีสองนี่เราอยู่ที่นี่ไงนี่เราอยู่ที่นี่ไง
มาหนึ่งมาหนึ่งผมชอบตรงที่แบบคุณพูดตามที่เราอยู่ที่ไง
เห็นไหมมันมี
อาจจะเจรี
อาจารย์เจรี
ที่เราที่เราอยู่นี่ไง
คำเน้นคำเน้นผมพอไปอยู่บริษัทพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงไปแล้วกูจะอยู่กับใคร
ครีเอทีฟ บ้านเดี่ยว AP โครงการเซ็นทรัลครับพหล มึงจะพูดหน่อยไหม มึงไม่เคยพูดเลยสักเทปเลยกูพูดอยู่คนเดียว
โอ๊ย ไม่อยากรบกวนแต่ถ้ากูพูดเนี่ย
เออ
แม่งจะอลังการและใหญ่มาก
อ่า
อ่ะลองดู บ้านเดี่ยว AP
ขอศึกษาครับ
บ้านเดียว AP โครงการเซ็นทรัล
เออ เซ็นทรัล
เซนโทครับเซนโทครับ
เซ็นทรัล บ้านบ้านเดียว AP โครงการเซ็นทรัลพหลวิภาวดีสองเดินทางสะดวกอะไรบังอ่ะ
เออ มากมาก
มาก อยู่ติดทางด่วนเลยครับทุกคน
ใกล้กับรถไฟฟ้าสองสายครับไม่ถึงห้ากิโลเมตรสายสีแดงคือตลิ่งชันบางซื่อรังสิต
อ่า อ่า
สีเขียวคือหมอชิตสะพานใหม่คูคตครับและใกล้สนามบินดอนเมืองไปเฮ้ยอันนี้ของเขาต่อไปเราทำอะไรครับ
เออ
เข้าไปดูบ้านกันเลย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว ว้าวน่ารัก
ทำไมเบาๆอ่ะคุณเห็นนี่คุณเห็นนี่
นี่ไม่
อ๋อ
นี่
อ่ะขอที่ขอที่ขอที่อาจจะยังไม่คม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 ขอที่
อาจารย์เจรีหนึ่งตัว อาจารย์เจรีหนึ่งตัว
สามสองเข้าไปดูกันเลย
เออ
ชิน
รถรถ อยู่บ้านทำอะไรบ้างครับช่วงล็อกดาวน์
โอ้
ไม่ผมกำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะกำลัง
ผมว่ากองคุณเนี่ยผมสนุกผมมีเรื่องที่ผมสนุกกองเขาเนี่ยขอโทษ
กำลังผม เออผม จริงเออ
คุณเอากล้องมาหนึ่งเขาต้องมีคนคนหนึ่งนั่งตรงนี้กองคุณนี่สวัสดิการวิธีการดูแลจัดการดีมากนะคุณแบบไม่ไม่ได้เลย
สุดๆพี่เพราะไม่เพราะไม่มันเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพนักงานแม่งชอบด่าผมว่า
ทำไม ทำไม
เชี่ยบีบให้ตายตอนถ่ายก็ไม่ตรง
เนี่ย มาแล้วทีมงานทำไงทีมงานเขาใส่แบบ
อ่านี่นะนี่นะอันนี้นะ
โอ้พี่โอ๊ตหน้าตาแบบพี่โอ๊ตเอาหน่อย
ตาตาผมอะมันอยู่ที่อันนี้แล้วไงมันเห็นชื่อเราอะแล้วก็พะวงอ่านก่อนไง
พี่
เฮ้ย professional ว่ะคุณ
เฮ้ยคุณแม่งเจ๋ง
ไม่ใช่มึงอย่ามองว่า professional ดิ professional คือเขาอ่านบีฟโอเคจ้า
ไม่ไม่ทีมงานมันอะ professional มันไม่ professional
เขามาถึงบ้านมึงไม่โชว์ความ professional ให้เขาดู เดี๋ยวมึงดูกู
เดี๋ยวเอาแล้ว ห้ามมองสคริปต์นะห้ามมองสคริปต์นะห้ามมองสคริปต์นะ กูจับตามอยู่นะ
ในช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายขึ้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
กับเราเนี่ยช่วงต่อไปเนี่ยคือเป็นช่วงสำคัญแล้วที่เราจะต้องมีความสุขซึ่งกันและกันแล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า
คุณโอ๊ตปราโมทย์คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
คุณต้องถามว่าอยู่บ้านทำอะไรบ้าง
เอาอยู่บ้านคุณทำอะไรบ้างครับ
เทรดคริปโตเทรดคริปโตพวกเราเป็นไหมคือลืมความเป็นนักร้องตัวเองไปแล้ว
อันนี้เสร็จ
ผมผมไม่ตลกผมไม่ตลกครับ
อ๋อเป็นตลกเหรอ
ไอ้เหี้ยสองปีสองปีที่มึงไม่ได้ทำงานนั้นมาเนี่ยมึงไม่สามารถเรียกว่านั่นคืออาชีพได้แล้วนะ
คืออาชีพที่สร้างรายได้ทุกวันนี้
คือตลก
คือตลก
แป๊บนึงขอเขาดึงหน้าขอดึง
มันมันเหินมันเหินมันเหินมันจะเป็นอย่างนี้
แค่กูเหินได้เหรอแล้วคนแม่งชอบมาคอมเมนต์ใส่แมสผิดใส่แมสผิดไอ้แต่กูใส่ถูกแล้วแม่งได้แค่นี้ และคุณคัตโตะ
กูโค้ดกูโค้ด
พี่โค้ด
เขามาถึงบ้านมึงไม่โชว์ความ professional ให้เขาดูเดี๋ยวมึงดูกู
มึงไหวป่ะกูถามจริงมึงไหวป่ะ
ไหนบอกว่าเป็น professional ไง
มึงไหวป่ะพี่โค้ดทำอะไรพี่โค้ดทำอะไรอยู่บ้านทำอะไรพี่
เอาเรื่องผมก็อยู่พวกคุณนี่แหละเล่นเกมตอนนี้ก็ทำมีนู่นมีนี่ใหม่ๆ
ล็อกดาวน์พี่ทำอะไรฮะ
โอ้ยผมเล่นเกมครับ
วุ่นวายไหมในบ้านตอนเล่นเกม
อุ้ย
อุ้ย
วุ่นวายไหมพี่
วุ่นวายมากเพราะว่าผม stream ด้วยอ่าบางทีเสียงดังเมียมาเคาะแล้วเฮ้ยเบาหน่อยข้างห้องจะด่าเอา
อุ้ย
แก้ปัญหาไงแก้ปัญหาไง
ตอนนี้ผมก็เลยมาอยู่ที่บ้านเดี่ยว AP ครับโครงการเซ็นทรัลนะครับผลวิภาวดีสอง
รอดูคนนี้จับตาดูคนนี้ล็อกดาวน์ทำอะไรครับ
เล่นกับลูกครับ
ที่คุยตอนแรกไม่ใช่แบบนี้ที่คุยตอนแรกการไอใบเสลดไง
ไม่ค่อยวุ่นวาย รู้สึกตัวอีกทีเอาผ่านไปแล้ววันนึง เล่นกับลูกจริงๆกลางคืนก็จะเล่นเกมกับมันเนี่ยแหละสำหรับคนที่มีครอบครัวคุณรู้เลยว่าวุ่นวายช่วงล็อกดาวน์อ่ะอันนี้ไม่ได้อยู่บ้านด้วย
อ่า อืม
อยู่เป็นคอนโดคือเปิดประตูห้องนอนออกมาก็คือคุณจะได้ยินเสียงแกะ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 คือขวานของเล่นของเล่น ของเล่นอยู่หน้าประตู
แต่ปัญหาและความวุ่นวายจะหมดไปครับเพราะว่าบ้านเดี่ยว AP โครงการเซ็นทรัลพหลวิภาวดีสองมีพื้นที่กว้างมาก layout บ้านเขามีมุมต่างๆของแต่ละคนในช่วงที่ต้องอยู่บ้านพร้อมๆกันเนี่ยทุกคนจะได้มี space ส่วนตัวและรอบพื้นที่บ้านมีพื้นที่สีเขียวเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
เลิกเล่นฟีฟ่าในเกมเตะบอลในบ้านยังได้
นี่
อ่า
เอาบอลมาดอดหน้าบ้าน
นอกจากเตะบอลแล้วสามารถ
เตะเมียได้ด้วย
เก่งดิเก่งเก่งไป attitude เรามันจริงไป
เราจะเข้าไปในบ้านแล้วใช่ไหมฮะเอาเราเข้าไปดูในบ้านกันดู
เอาไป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 
สุดๆเลย
โอ้ยในบ้านเขามีแอร์ไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มันเราไม่ได้ทำซีนเลยต่อไปเราจะไปไหนกันครับพี่
เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านกันนะครับ
แล้วแล้วยังไงกันดีฮะ
เอาเหรอ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปครับ
อย่างโซนรับแขกครับต้องบอกเลยบางบ้านเนี่ยบางส่วนเขาจะไม่แยกกันใช้คือโซนรับแขกกับโซนที่นั่งเป็น living room ของเราจะใช้ปนกันแต่นี่เขาแยกโซนเลยลูกๆจะเล่นเกมจะอะไรก็อยู่ตรงนู้นอ๋อไม่บูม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 
อ๋อ ไม่บูมเหรอ
แต่บ้านเดี่ยวที่โครงการ AP Central พหลวิภาวดีสองครับเขาแบ่งโซนให้เลยแยกโซนไปเลยมี living zone ในบ้านเอาไว้นั่งเล่นนั่งชิลกันเองสบายๆแบบไม่ต้องแย่งกัน
และตรงข้างเมื่อกี้ข้างหลัง
เฮ้ย
รูด
ทำอะไรหล่น
รูดม่านไปเลยและไม้ไม้ม่านตีหน้าพอดี นี่นี่กูนั่งแบบ
อ่าโอเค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 
ดูเฉย
จะเป็นซี อี โอ
แล้วไปดูโซนครัวกันครับ
เย็นเด้อ เย็นเด้อโคตรคม
มาดูที่โซนครัวกันครับโซนนี้สำคัญมากครับปกติเนี่ยบางบ้านไม่เคยใช้
ครับ ทำไมฮะทำไมฮะ
ก็เขาไม่ใช้ไงไอ้สัตว์ มันไม่ได้เขียนอธิบายอะไรมาเพิ่มเติมมึงจะถามอย่างเหี้ยอะไร
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่ตอนนี้เป็นไงแต่ตอนนี้เป็นไง
แต่ตอนนี้นะครับคุณโค้ดคุณโค้ด
ตอนนี้เป็นไง
ครับผม
หลายบ้าน
คุณโก๊ตคุณโก๊ตเหรอ
คุณโค้ด
คุณเรียกคุณโก๊ตเหรอฮะ
แต่ตอนนี้หลายบ้านต้องทำอาหารกินเอง
เออ
เออ
ที่นี่นะเขากันครัวเป็นสัดส่วน
เออ
ไม่ให้ควันสาดเข้าบ้านทำความสะอาด ง่ายง่าย
เออ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ
เฮ้ยต่อไปคือดูห้องนอนเหรอ
พี่เอ็ดดี้ครับผมแนะนำโซนนี้เลยครับ Kid Room เหมาะกับพี่มากเพราะเป็นพื้นที่สำหรับเด็กน่ารักน่ารัก
คือเห็นแล้วอยากมีลูกกันนะแต่ตอนนี้ติดปัญหายังหาเมียไม่ได้
ใช่ เอาแล้วเราเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องคอนเทนต์นี้เดี๋ยวพี่
จะไปห้องข้างๆใช่ไหมนี่ไงมาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเดินทะลุนี่เหรอ
ประตูนินจาประตูนินจา
นี่มานี่มานี่
ยี่ประตูลับ
ชอบอ่ะ
อันนี้บ้านน่ารักจริง
ดีจริงอันนี้คือดี
เจ๋ง
ข้างบนเป็นอะไรพี่โอ๊ต
ถ้ามันเป็นเป็นโซนเล่นเหมือนโซนเล่นอ่ะ
อ๋อโอ้ย
อันนี้อยากรู้จริงแล้ว
โอ้
เป็นเหมือน kids room อ่ะตามตามโรงแรมอ่ะเป็นเบาะนุ่มๆแล้วไปมีของเล่นวางอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแจ๋ว
ใช่ พวกคุณเคยไปห้องนอนโอ๊ตปะ
ไม่เคย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เคยไม่เคย
โอ้โหห้องนอนโอ๊ตแม่งเป็นห้องนอนที่ผมว่าในเซเลบเมืองไทยอินฟลูเอนเซอร์เมืองไทยอ่ะผมว่าห้องนอนเขา erotic สุด
เฮ้ยจริงเหรอ
ห้องเชือด
ห้องนอนเขาคือไม่สร้างมาเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวอ่ะคือมันจะป่าป่ามันจะ erotic หน่อยแล้วแบบถ้าเปิดเพลงแจ๊สเบาๆคือ
อ่า มันคือ Cabin in the Woods
เอาวะ
พวกคุณบ้ากามผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลย
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปดูห้อง masturbation ครับ
จะเมนู
master bedroom
ไอ้สัส
มึงกันเดี๋ยวดิกูติดไปแล้วพี่ป๊อป
โอ้ย Turn turn on the light turn on the light
เอ้ย
Turn on the light ไอ้
เฮ้ย
สุดยอดว่ะ เฮ้ยโซนห้องนอนมันเป็นยังไงป๊อปปองกูล
โซนห้องนอนคือ the best ครับเพราะห้องนอน
ครับผม
master กว้างขวาง
เออ
โซนแต่งตัวก็ปรับตามเปลี่ยนตาม
ปรับเปลี่ยนตาม
ปรับเปลี่ยนตาม โซนแต่งตัวก็ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน
ฮัลโหล
โซนแต่งตัวก็ปรับเปลี่ยนตามใจภรรยาได้เลย
เออ
อันนี้มีไว้ทำอะไรในห้อง master bedroom
นวดหลังไง
อ่า
เฮ้ย ไม่ใช่
ไอ้นั่นไง
และต่อไปครับโซนนี้สำคัญมากเลยคือโซนทำงานครับ
ไปกันเลย
นี่
เออ
ชี้แล้วเขารู้แล้วเฮ้ยซี อี โอเชิญครับซี อี โอ
วิ
ไม่เท่าเหรอมีที่เลยเหรอ
มาอีกแล้ว หากคุณรู้สึกว่ามันยังไม่สาแก่ใจคุณ
ครับโซนนี้สำคัญไหม
เสียงอะไรเสียงอะไร
นี่นี่นี่
เสียงเก้าอี้พี่บ๊อบไปแหละมันลดมัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
มันลดลง
โชว์เหรอโชว์รับไม่ไหวเหรอ
ยกมันแบบ
อ่า
ใช่ใช่ มาแล้วตลกที่ที่เมื่อกี้
ทุกคนมอง
หายใหญ่เลย
ได้ปะได้ปะ
รอก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเหมือนอะไรรู้ป่ะเบรกรถตัว ที่เบรกลมเบรกลมอ่ะโซนนี้สำคัญมากครับนี่คือโซนทำงานหรือว่าเรียกว่ามุมซูมทุกวันนี้บ้านนี้ก็ต้องมีเพราะว่าอะไรเขา work from home กันมุมนี้สงบร่มรื่นกับการทำงานด้วยห้องมองไปก็คือเห็นสวนเราจะไปโซนไหนกันต่อคุณหยง
หมดแล้วค่ะ
ไปกันเลย
หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยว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 ไม่ให้คิว
นึกว่าส่ง
เขาผูกแล้วเขาตลกอัจฉริยะพวกพี่ยังไม่ให้พื้นที่เขาต่อไปเราจะไปไหนครับพี่พี่นัตตี้
ไปกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาจะไปไหน
ไปไหนก่อน
ถาม
ไปไหนก่อน
ปูเรื่องก่อนแบบเอ้ยดูในบ้านมาเยอะแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราจะไปไหนต่อครับพี่
ก็เดี๋ยวพอเรามาดูบ้านจะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ส่วนกลางด้วยเพราะว่าพื้นที่ส่วนกลางของบ้านเดี่ยว AP เนี่ยกว้างขวางสวยงาม
อ่า
ว่าแล้วก็ ไปกันเลย
เอ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกพี่ๆเลยว่า
อ่า
เดี๋ยวจะมีกติกาให้ค่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมไป
อ่าฮะ
เพราะว่าเราจะแบ่งตามความถนัดของพี่ๆค่ะ เดี๋ยวทีมพี่เสือร้องไห้ค่ะ
พูดมาก
จะต้องส่งลูกทีมอะไปกางเต็นท์ค่ะ โดยจะมีพี่ป๊อปอะเป็นโค้ชให้
กูเป็นโค้ช
ใช่
ถามกูเคยกลางไหม
ถ้าพูดถึงการจะเลือกสักคนในกลุ่มเราเนี่ยมันมีตัว top อยู่คนหนึ่งคนที่เป็นเขาเรียกว่าเรื่องของพวกแบบ
เนิร์ดเป็นเนิร์ดเป็นเป็นเนิร์ดเป็นเนิร์ดของ
mechanic เป็น
mechanic เลย
เขาจะเก่งเรื่องพวกนี้มากเขาจะเป็นคนที่เขาเก่งด้านนี้กลางปักอะไรอย่างนี้เขาจะเก่ง
อ่า
พยักหน้าแล้วเขามาแล้วเขายืนแล้วเขายืนแล้ว
ยืนเลยยืนเลย
ยืนทำพี่อะไรครับผม
เมื่อกี้คือพี่ป๊อปพี่ป๊อปกับพี่นัตตี้ได้แล้วนะ
ขออีกหนึ่งคนไปกางเต็นท์ ถ้าเอาตามสคริปต์เลยไหมคะ เดี๋ยวเลือกพี่เอ็ดดี้ค่ะ
ไม่จริงแต่จริงๆคุณคุณเลือกถูกคนนะคุณหยงคุณเลือกถูกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเอ็ดดี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เขา
อ่า เขารักธรรมชาติเขาชอบปลูก
เขาเก่ง ใช่เขาเป็นคนเก่ง
เขาเป็นสายปลูก
แป๊บเดียวเท่านั้นละ
ไม่เหี้ย
เติมเติมด้วยเติมด้วย บ้วนใส่นมแล้วด้วยบ้วนใส่นมแล้วด้วย
ส่วนพี่โอ๊ตจะไปเป็นลูกทีมของพี่โค้ดกับพี่คัตโตะค่ะ
พี่โค้ชเหรอ
อ๋อได้เลย
ซึ่งซึ่งทีมผมทำอะไร
ทำอาหารค่ะ
อ่าโอเคโอ้โหโอ้ยมีพี่โค้ชอยู่กูสบายแล้ว
อ๋อ เออ
เรื่องอะไรดี ผมก็จะต้องกลางนี้แหละ
อ๋อที่บอกว่าตะกี้ไม่เคยทำคือเป็นแค่มุกตลกจริงๆเคยทำอ๋อ
มันเป็นมุก ใครมันจะไม่เคยทำล่ะรายการแคมปิ้งมันเป็นรายการที่ผม <laughs> อยู่ในหัวจิตหัวใจของผมอยู่แล้ว
อ๋อพี่ป๊อปครับผมสงสัยอย่างหนึ่งครับมีคำถามฮะตอนนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยว
ครับ
AP นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 ยูทูบเบอร์
อะไรเนี่ย เข้าไปข้างในแล้วไม่ใช่วิ่งแล้ว
เอ้ยนักกีฬาครับถอ
ทำไร
คำถอกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ครับพอ
ไม่ใช่อันนี้หรอ
ไม่ใช่ นี่มันเสาเต็นท์
ตัวเนี้ยแก๊งผมตัวเนี้ยคุณคุณได้เขามีของในมือไม่ได้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไอ้ตัวนี้พอมันมีของในมือมันไปแล้ว
ตลกพ็อป
ชอบบีบเลยงั้น
กูว่าไม่น่าจะปรุงเสร็จ
ชอบผมชอบ brief ชอบ brief มากถ่ายสวยมากช็อตพวก food shot เนี้ยโอ้โห
ตั้งใจทำตั้งใจทำ
โอ้โหดีอันนั้นคือแบบกล้องแบบกล้องหนังเลยพี่กล้อง
กล้องหนังใช้กล้องแบบตัวที่ถ่ายโฆษณาตอนแรกที่วางแผนถ่าย brief คุยกับทีมบอกว่าเราใช้กล้องโฆษณาได้ไหมเพราะเราชอบภาพ
เมื่อกี้คุณจะถามอะไรนะฮะ
อ๋อคือตอนนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับตอนนี้พวกเราอยู่ที่โครงการบ้านเดี่ยว AP
ใช่ครับ
นะครับเป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง
อ่าใช่ถูกต้องเลยครับ
แล้วมากางเต็นท์กันทำไมวะ
เออโอ้ไม่เคยคิดเรื่องนี้เหรอ
ทำไมเราไม่นอนรอในบ้านวะ
เออทำไมเราไม่กางในบ้านอ่ะ
แล้วก็เจอแบบเอ้ยทำกับข้าวมากินเออ
บ้านไม่มีแอร์ด้วยนะ
จริงด้วยเฮ้ยเรากลับไปถามสามคนนั้นไหม
แล้วไปสองสองตัว
เฮ้ย เฮ้ย เขาเขามีคำถาม
ว่าอะไรว่าอะไร
เนี่ยบ้านเดี่ยว AP เนี่ยมีบ้านสวยงามมากเลยอะ
เออ
เออ
ห้องเย็นสบายเลยให้พวกผมไปกางเต็นท์ทำไมวะ
อยากใช้พื้นที่ส่วนกลางอยากใช้พื้นที่ส่วนกลาง
อ๋อก็นี่ไงเป็นวิวไง
เลิกลากเลยเฮียเลิกลากเลย อ๋อเราอยากใช้พื้นที่ส่วนกลางครับเพราะว่านี่คือการที่เราจะ present พื้นที่ส่วนกลางว่าดูสิมันกว้างขวางเหลือเกิน
เออ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เรามาแคมป์เราก็ดูยังอยู่กันได้แบบ
อ๋อได้ก็ดีละดีคำตอบดี
พี่ป๊อปพี่ป๊อปเราไปเลยฮะเรากางเต็นท์กันฮะ
เออ
วัตถุดิบที่พี่เห็นค่ะเป็น
มา
อ่ะ
เป็นวัตถุดิบสี่ภาค
สี่ภาค
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มี
เอ้ยอะไรอะไร
ใหม่แล้วเหรอ
พื้นที่ส่วนกลางเราถ่ายอินเสิร์ตเอาไม่ได้หรอ
เขาจะไม่เห็นการใช้งานจริงพี่
หรอ
นี่คือตัวอย่างการใช้งานจริงๆ
อ๋อ
ได้
เลย
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยคำตอบดี
เออ
ยังดีนะที่คุณมีคำตอบให้ประชาชน
อุ้ย
เฮ้ยจริงๆพูดถึงถ้าตอนมันดีกว่านี้เราไป outing กันไหมไปเยอะๆกัน outing กันไหม
เราจำมาเก๊าไม่ได้เหรอ
สนุกจะตายเกิดเอ้าเกิดเราไปกันเยอะๆไงยี่สิบคนแล้วไปถ่ายกันไหมถ่าย
เออ ได้
เอาไหมสนุกนะ
ได้เลยพี่
เดี๋ยวเป็นโต๊ะผัวให้
เป็นแบบ Family Outing
เออเอาไหมเราไปถ่ายกันเปล่า
อ่าเวลาเกาหลีแล้วนอนนอนได้ได้
เอาเปล่าเอาเปล่าเปล่า
อ๋อเป็น channel เสือร้องไห้ X โคตรคูล X Good Day เหรอ
โอ้โหเอ็กไปเลยเอ็กไปเลยเอ็กไปเลย
ไอ้ทุกอย่างเลยเอ็กมาหมดเลย
โอ้มันมันมัน
เรารวมกันก็สนุกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไร ทำอะไรกัน
เขาแยกกันให้มึงทำอาหารไม่ใช่เหรอมึงนั่งเมาอะไรกันอยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไร
เฮ้ยอ๋อ windsurf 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 พีเอสพีเอสพีเอสครั้งสุดท้ายที่ออกจากบ้านเมื่อไหร่อะเราอะ
ได้เหมือนกัน นะ โอ้หลายเดือนแล้ว
อ่ะอาหารสี่ภาคมีอะไรบ้างภาคเหนือ
เราเริ่มทำไหมสี่ภาค อ่าน้ำพริกแกงฮังเลจากภาคเหนือค่ะ
น้ำพริกแกงฮังเล
ใช่ส้มโอจากภาคกลางค่ะโคขุนจากภาคอีสานค่ะแล้วก็ใบเหลียงจากภาคใต้ไอเมนูมาให้ค่ะเป็นสเต็กโคขุนราดด้วยน้ำพริกแกงฮังเลทานคู่กับสลัดส้มโอแล้วก็ผักเหลียงค่ะ
ส้มโอ เออ ทำไมแล้วทำไมเรามีแล้วไม่เอากินใบเหลียงผัดไข่อ่ะ
มันไม่ create เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้อง create เมนู
คุณทำซอสเลยคุณทำซอสเลย
อ่าต้อง
อ๋อพี่พี่คัทก็ทำอาหารเป็นเหรอพี่
ได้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 
ทำเป็นทำเป็นทำเป็น
เอาเหรออุ้ยบ้านนี้เก่งว่ะ
ผมชอบเลยครับ
นี่ครับท่านนี่นี่นี่เชิญครับเจิมเลยครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเหมือนกันนะ
อ๋อนู่นสมองบกอยู่นู่น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สอสอสอ
It's gonna be a fine day today, I can see.
อืม
It's gonna be a fine day today, I can see. Gonna be a fine day today for you and me. It's gonna be a fine day today, just wait and see. Blue skies everywhere, believe you me. It's gonna be a fine day today for you and me. Oh, now baby, I know I've done you wrong. I only meant trouble for so long. But baby, That crazy is on the bus.
ผมอยากรู้ว่าพวกพี่ไปสนิทกันได้ไงไอ้นี่ผมไม่เคยถามเลยนะว่าพี่สนิทกันได้เพราะผมมาเห็นก็คือพี่มารวมตัวกันสี่คนแล้ว
เออ
เฮ้ยกูตอบแทนได้นะกูเขามีบุญคุณมีบุญคุณกูต้องตอบแทน
อ่า
โหยเฮีย
โอ้
นี่ก็เป็นพี่น้องไงเขาสนิทกันมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ไม่คนอื่นไงคนอื่นอีกไง
ถามแล้วไม่ฟัง
คนอื่นนี้เขานี่เขาเป็นเขาเล่นเกมด้วยกันกูดูมา เนี่ยเห็นไหมเอ้าไอ้เหี้ย ทำมานี่ก่อนโอ้แล้วถามแล้วเดินหนีไปแล้วกูตอบ
หิวไงเขาหิว
แล้วกูตอบใคร
ไม่อันมันแต่ว่าก่อนเล่นเกมมันต้องมีชวนดิว่านี่เป็นเพื่อนของเพื่อนใครแบบมาเล่นด้วยกัน
อ่าเริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้เป็นเพื่อนอ่าเรียนมหาลัยด้วยกันไปเจอกันที่ชมรมดนตรีสากลประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คู่นี้ก่อนนะ
ที ยู Band เสร็จปั๊บไอ้นี่เข้ามาเป็นรุ่นน้องต่ออีกหนึ่งปีจะซี้กันที่ ที ยู Band แล้วเหมือนแบบพอซ้อม band เสร็จปั๊บอะไรเงี้ยกิจกรรมก็คือเล่นเกมและไอ้เนี่ยที่เติมมาก็เพราะว่า
เป็นน้อง
มันเป็นน้องไอ้คัท
แล้วแล้วเสือพี่มาทำเสือด้วยกันได้ไงอ่ะคือสนิทกันก่อนใช่ป่ะแล้วก็หลายปี
อ่ะสนิทกันแล้วคือชีวิตช่วงนึงมันเหลวแหลกคือเราเล่นเกมวันละหกชั่วโมงเงี้ยไอ้คนบอกว่าเจียดเวลาสักประมาณวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ไหมลองมาทำงาน
ทำงานออนไลน์เหรอ
อ๋อตอบตอบตอบคอมเมนต์เหรอตอบคอมเมนต์เหรอ
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับคุณพี่ชัยเหรอครับครับผมผมมีบริการดีๆมานำเสนอ ครับ
พี่ป๊อปคุยต่อพี่ป๊อปคุยต่อเมื่อกี้ถามถึงเรื่องเริ่มยังไงแล้ว
อ่า
ที่บ้านวุ่นวายไหมบ้านวุ่นวายมั้งไหม
แล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
คำถามแรกไอ้เหี้ยไม่อยากรู้ว่าที่เขาตอนหลังๆที่มาจับคอนเทนต์อาหารนะพี่คือตอนแรกพี่ไม่ได้ทำคอนเทนต์อาหารเยอะนี่ใช่ป่ะ
อ่า
มันมันมาจากทำถึงจุดหนึ่งเราคุยว่าเฮ้ยเราทำแบบสบายๆลงไหมเพราะปกติเวลางานพวกงานเก่าๆมันเป็นงานที่ใช้ครีเอทีฟเยอะพลังเยอะ
อืม
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันสี่คนว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราสี่คนไลฟ์สไตล์เราชอบอะไรตรงกันวินาทีที่กำลังคุยกันแม่งก็คือกินกันอยู่ก็เลยบอกเฮ้ยงั้นเราทำเรื่องกินดีกว่าเพราะเราชอบกินแล้วจริงๆพวกเราสี่คนคือ
อ่า
ไลฟ์สไตล์จริงๆนั่งกินข้าวคุยกันนะมันเลยเป็นที่มาที่ไปของการเริ่มต้นว่างั้นเรางั้นเรามาทำอะไรเกี่ยวกับการกินแล้วก็คุยกันไปละกัน
แล้วเนี่ยมึงให้แขกรับเชิญมาทำเนี่ยมึงก็ให้เขาทำละเอียดจังเลยเนาะต้องแกะต้องอะไรกันมา
ไม่ใช่เขาเป็นคนชอบทำอาหารมึงดูก็รู้นี่กูไม่ได้บอกให้เขาทำอะไรเลยเขา
ชอบชอบเห็นแล้วมันแบบ
โอ๊ตอันนี้นะครับโอ๊ตอันนั้นนะครับ
อะไร
อยากทำ
ดูเหนื่อยเหมือนกันนะ
พี่
ไว้โอ๊ตไม่ทำไง
แล้วพี่พี่เที่ยวด้วยกันบ่อยไหม
เมื่อก่อนก็บ่อยนะ
เที่ยวแบบไหนก่อน
ไอ้ผมพูดถามไม่ร้อยไม่ได้เอาคอนเทนต์แล้วหรอกแต่แต่พี่มีกับพี่ก็มา
เมื่อก่อนเที่ยวบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้ว
เที่ยวหมอเที่ยวด้วยกัน
เพราะว่าแบบล็อกดาวน์นะ
ต่างจังหวัด
ถ้าแมตช์ใหญ่ๆก็คือที่โอ๊ตเคยไปก็คือมาเก๊า
มาเก๊าเอาพี่แล้วเราไม่ใส่เราไม่ใส่น้ำยำเหรอพี่
เราขาดนี้แล้วเราขาดตอนนี้เราขาดแค่เดี๋ยวเราลวกใบก่อนพอลวกเสร็จเราเอาใบมาใส่ยำเสร็จปุ๊บเรายำเนี่ยเราเตรียมได้
เราไม่ปรุงไม่ปรุงน้ำยำก่อนเหรอพี่เออเราทำน้ำยำรอได้นะพี่
ได้ได้ได้โอเคได้ได้ได้
สำคัญเลยนะน้ำนี่ต้องเดือดค่อนข้างจัดนะใบเนี่ยลงไปรอบแรกเสร็จปั๊บยีด้วย
ใบเลียงอะฮะ
ยี ใบท่อม ยีด้วยยีด้วยไม่งั้นสารมันไม่ออกมา
เออพี่ ท่อมมันถูกกฎหมายแล้วพี่พูดได้
อ่าใช่อย่าไปกลัวสิ
เวลาอยู่บ้านคุณมีกิจกรรมแปลกๆในการอะไรนะ
ที่ชอบทำบ้างไหม
เดี๋ยวมันต้องทางเข้าแม่งต้องแม่งดูโปรพวกคุณเสือร้องไห้
ได้ได้ได้
โอ้ยคำถามเขาไม่ต้องอ้อมขนาดนี้ก็ได้เขาแค่ถามว่าเวลาว่างทำอะไรกันกิจกรรม
มึงไม่เคยดูนะต่อยนะต่อยเนี่ย
ก็ต่อยเซเบ้กูดูดิ ชอบอาราเล่เลยกูชอบเลย
เปลี่ยน presentation หน่อยเพราะตามตามหลักจริงๆหน้าซอยใบมามันจะอยู่ข้างบนได้แต่พอเป็นแบบนี้มันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แทน
โอ้
เดี๋ยวให้ชิมแล้วให้คะแนนกันหน่อยดีกว่า
ให้คัทชิมให้คัทพาเลตดีสุด
โอ้ยอันนี้เป็นยำแบบไทยๆอ่ะถ้ายำนะต้องเนื้อประมาณนี้แบบชมพูชมพูหน่อย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว อ่ามีเดียมแร
อย่างนี้คือเหมาะกับการนำมายำ
เอาแบบไม่ใช่ในรายการเลยพี่สมมุติว่าอันนี้ด่าถมถุยเต็มที่เลย
โอเคเลยแต่ว่าตรงริมริมอ่ะมันจะมีส่วนที่เป็นเนื้อเอ็นเอ็นเยอะหน่อยหนึ่งอาจจะต้องชิมนิดนึงตรงมันเพราะจะมีมันที่มันเป็นกึ่งเอ็นอยู่แต่ตัวเนื้อแดงดี
อืม โอเค ห่วงอะไรล่ะ
นี่ลองกินแบบยำหน่อย
ยำใบเหลียงก่อน
อือหือ อย่างที่เบสเขาว่า
ยำ
อืมได้ครับ
เมื่อกี้ตอนชิมแล้วพี่ตอนที่พี่หันมาทำหน้าอิ่มเอมหน้าพี่เหมือนพายุเหมือนกันนะพี่
ไอโอ๊ตไอผี
พี่รู้สึกยังไงบ้างที่มีคนมาทักพี่เป็นน้องพายุตลอด
เอาเรื่องจริงป่ะไม่โมโหเลย แล้วก็แล้วก็ คนทักเราเหมือนเด็กก็น่ารักดีอ่ะแต่ที่แต่ที่ประเด็นคือไม่เราแค่เอาจริงๆป่ะโอ๊ต
ตัดกล้องด้วย
เขาก็ถามนี่ว่าแขกรับเชิญอยู่แล้วก็เดินมาบังเขาอ่ะ
ประเด็นคือจะบอกว่าเราเกรงใจชมพู่เราเกรงใจคุณชมพู่เข้าใจไหม
แต่พี่มันเหมือนจริงๆ
บางทีดูยังแบบเอาจริงๆนะเซตล่าสุดออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายอ่ะผมแค่
ดูรูปยังคิดในใจแบบ กูนี่วะ ไอ้คุณลองจิ้มฮังเลหน่อยจิ้มฮังเลหน่อย
อันนี้เป็นแบบเปรี้ยวนะบอกไว้ก่อน
ไม่มีอะไรให้จิ้มเลย ไม่มีอะไรให้จิ้มแล้ว
เฮ้ยพวกคุณกินกันจริงจังมากเลยรู้ตัวเปล่า
เฮ้ย พี่เหมือนข้าวแกงกะหรี่เนื้อเลยปกติพี่พี่พี่เอชอบกินข้าวแกงกะหรี่ไหมพี่
ซอสสุกดี
ชอบกะหรี่อย่างเดียวไม่ชอบข้าว
เป็นไงบ้างคะโค้ชฝั่งกลางเต็นท์อะลูกมือเป็นไงบ้างคะ
อ๋ออ๋อกูเหรอ ซึ่งจริงๆก็บอกเทคนิคไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าน้องๆเขาก็ค่อนข้างที่จะฟังแล้วก็รับเอาไปใช้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทำได้อย่างดีมากเลย
อืม
พี่คัดกับพี่โค้ชเหรอคะแบบได้พี่โอ๊ตเป็นลูกมือเป็นไงบ้างคะได้ช่วยอะไรหรือเปล่า
เยี่ยมนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเรียกว่าลูกมือได้ด้วยเหรอ
ผมว่า คนทำอาหารบางทีผมบอกเลยหลายความคิดบางทีมันทำหลายทางเวลาทำอาหารเนี่ยคุณต้องคิดก่อนว่าคุณอยากทำอะไรแล้วถ้าเกิดมีคนหนึ่งให้ความคิดมันจะงงแต่โอ๊ตนี่คือให้กำลังใจอย่างเดียว
ใช่
ใช่ใช่
ทำให้เราแบบเฮ้ย
สู้ๆนะครับ
มึงทำไปเลย
ไม่ concentrate พี่จะ concentrate
แต่
ไหนๆวันนี้เนี่ยเราเห็นการ create เมนูแคมป์จากเสือร้องไห้แล้วและอยากชวนคนทางบ้านทุกคนมาแชร์เมนู create ประจำแคมป์ของตัวเองบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบยากง่ายหรือมีวิธีทำอาหารยากให้มันง่ายลงเอากติกาง่ายมากครับโพสต์ภาพและชื่อเมนูอาหารสุด
อ่า
create ประจำแคมป์ของคุณนะครับใต้คลิปนี้ทาง Facebook โคตรคูลครับ
เออ
สามเมนูโดนใจรับเซตอุปกรณ์ทำอาหารแคมปิ้งมูลค่า สามพัน บาทไปเลยจำนวน สามรางวัลวันนี้ได้ลองกิจกรรมที่ไม่เคยทำในบ้านครับหรือว่าทำในหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่และที่สนุกมากทำให้รู้ว่าบ้านเป็นอะไรได้เยอะมากเพราะว่าพื้นที่กว้างขวางสามารถปรับเปลี่ยนเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้
โย อ่า
ใครที่กำลังมองหาบ้านนะครับอย่าลืมติดตามข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเดี่ยว AP ได้ทาง Facebook Page นะครับผม AP Thai underscore home ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เขามีโครงการใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆเพียบอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เรามากันวันนี้นะ
เออ
และก็ขอบคุณนะครับบ้านเดี่ยว AP โครงการเซ็นทรัลครับพหลวิภาวดีสองที่มอบสถานที่ให้เราได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่กับการแคมป์กลางเมืองแบบนี้ด้วยครับ
ขอบคุณคร
ครับผมั
บ
แป๊บนึงนะป๊อปพูดตรงไหน
ขอบคุณครับไง
อ๋อเหรอพี่โคตรคมอ่ะตะเกีย
คมเลย
คมชิบหายตอนตอนจบอ่ะ
พอจังหวะมันจบคำสุดท้ายเนี่ยผมผมรอเลยพอแม่งถึงเสี้ยววีแล้วผมแบบปั๊บ
งับ ใช่คือแม่งน้อยแต่มาก
แล้วแม่งแล้วแล้วภาพแม่งบิว
เมื่อกี้ เรียบแต่โก้โง่แต่ใช่ไอ้เหี้ย
เชื่อไม่แล้วคำนี้เรียบไปโก้งว่าได้ใช่
เป็นไงบ้างคะพี่เสือร้องไห้มา CAMPปลิ้นอะ
เอางี้เอางี้ถือว่าเป็นแบบคำขอส่วนตัว ขออีกครั้งหนึ่งแต่ขอเป็นแบบ real camp เลยได้ปะมึงเตรียมรอเลยมึงปวดหัวแน่ๆเหี้ยหนุกไหมฮะพี่นัท
แนทเป็นไงบ้างวันนี้
ทำให้รู้ว่าวิธีการทำงานของกองอื่นเป็นยังไง แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวตนที่เราเป็นเนี่ยไม่ไม่ผิดเพราะมีตัวอย่างดีๆอยู่ตรงนี้
อ๋อกูเป็นตัวอย่างเขาเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เวลามากองเนี้ยผมรู้สึกถึงความสบายๆดีอะมาแล้วมันมีความเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็เออรู้สึกประทับใจนะมาวันนี้รู้รู้เลยว่าความสำเร็จมีได้หลายรูปแบบและวิธีแบบขี้เกียจขี้เกียจก็ทำได้
เมื่อกี้ฟังมันผ่านเหมือนชมแหละ
เออกูว่าไอ้อันต้นๆดีอะไรหลังเริ่มเละ
แล้วคุณเป็นไง
ชอบชอบมากองชาวบ้านมาแล้วแบบสนุกจัง
ชอบ เอาจริงอ่ะพี่โค้ดอ่ะไม่ได้ชอบตั้งแต่มากองชอบตั้งแต่ไปบ้านแล้วทุกครั้งที่เขามาแล้วเขาจะมีความสุขสุดๆพวกพี่จะทำอะไรกันเพิ่มอีกไหมพี่นอกจากเสือร้องไห้มีแบบมีโปรเจกต์อื่นๆอีกไหมเผื่อแบบรอดูรอดู
จริงๆใกล้ๆนี่เดี๋ยวจะมีเขาก่อนเขาจะมีโปรเจกต์เขาก่อน
มีฟาร์มผัก
เขาทำฟาร์มฟาร์มผัก
ไฮโดรโปนิกชวนนะ
ตัวเดียวกับที่เอามาไหม
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
ผักเขียว
ใช่ใช่ใช่
ขายใบป่ะเราขายใบป่ะ
ขายทั้งใบขายทั้งดอก
อบอบแห้งไหม
อบแห้งก่อนแล้วก็เอาไปสกัดแยกเป็นสารต่าง
ๆโอ้ผักพี่น่าสนใจนะ
น่าสนใจ
ของผมของผมก็มีเหมือนกัน
ทำอะไร
ฝากไว้นิดนึงปกติไม่ค่อยชอบฝากแต่อันเนี้ยมีแทนลิปตาอยู่
อัลบั้มใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำค่าย
อ๋อค่ายเพลงด้วย
ตอนนี้กำลังมีค่ายใหม่ชื่อว่า Kicks Record ทำกับพี่แทนลิปตาฝากติดตาม YouTube นะครับ Kicks Record
ร้องเพลงให้พี่โค้ดหน่อยไหม
ร้องเพลงนี่เรามีมือกีตาร์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ตรงนี้แล้วคุณเอากีตาร์มายื่นให้ผมทำไม
ใครวะ
ปี สองพันสิบเก้า เขาได้นะครับรางวัลมือกีตาร์อุปกรณ์ดีเด่นยอดเยี่ยม
ครับผม
เหมือนที่แมนยูได้แบบสนามหญ้าสวยงามเหรอ
ทำไมไม่เอาคาฮองมาให้เขาตีนะนี่เขามือนี่เขาเป็นมือกลองเออ
เฮ้ย
เราเรา
มีเหรอ
มีค่ะ
เฮ้ยคุณไม่ได้ตีมานานแล้วนี่
เราดูหิว
อยากตีอยู่ดิ
ส่งก่อน
อันนี้อย่าโทรมาบอกให้เอาออกนะ
ไหนคุณเช็คเจ้าเช็คหน่อยครับ
เออ กลางวันผมเป็นผู้บริหารแต่พอเลิกงานผมเป็นขี้เมาคนหนึ่ง อยู่ห้องทำงานหัวใจก็ยังคิดถึงแก้วเดียวที่คอยฉุดดึงให้ใจมีสมาธิ
เปิดบริษัทต้องมีลูกน้อง
บางคนขนองเห็นเราเป็นเพียงลูกหมา เงินเดือนจ่ายไปถ้อยคำที่ได้รับมา เราไม่กล้าสบตาตกลงใครเป็นลูกจ้างพี่ครับเชิญครับ
อยู่ห้องประชุมหัวใจร้อนรุ่มถึงแอลกอฮอล์เดียวแล้วนอนเดือนแป๊บเดียวเดียวเจอกับกู สั่งรีเจนซี่หัวใจพี่รีเจนสู้อย่างเดียวที่คอยเฝ้าดู
ใจมีสมาธิ
กลางคืนผมเป็นผู้บริหารกลับบ้านยังเดินทั้งทางที่มารถตู้ ประชุมแต่เช้าคิดถึงเธอยังอดสู้สิ่งเดียวที่ใจต้องรู้หัวใจห้ามเรียนเศร้า เหมือนไม่ได้มีงานนานเหมือนกันนะ
คิดถึง
ตีเนียนเลยตีกองเนียนเลยอ่ะเอาวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ AP มากนะครับโครงการเซ็นโทรพหลวิภาวดีสองนะครับที่ให้เรามาแคมป์กันอีกรอบหนึ่งนะให้เจอพี่ๆเสือร้องไห้ด้วย
ครับ
ดีเลยขอบคุณครับครับ
ฝากช่องทางหน่อยพี่ฝากช่องทางหน่อยพี่
ฝากช่องทางครับ ช่องทางธรรมชาติครับผมปกติ
เฮ้ยเฮ้ย
อัจฉริยะ เอาฝากช่องทางหน่อยพี่
ก็ช่องเสือร้องไห้ครับผม Facebook YouTube นะครับ
ครับ
search ได้เลยนะ
แล้วก็คลิกเรคคอร์ดนะของพี่พี่คัทนะอย่าลืมไป
คิกเรคคอร์ด
แล้วเพลงปล่อยเมื่อไหร่ครับ
ตอนเทปออกน่าจะปล่อยไปแล้วเข้าไปดูแล้วกันเพลงแรกบอกชอบยังไงให้เธอไม่เกลียด
ว้า
เยดอ
ว เหมาะสำหรับไอโอ๊ตปราโมทย์มากๆเลย
ยังไงครับยังไงยังไงครับยังไง
เอ้ ยกลางวันผมเป็นผู้บริหา
บริหาร
รแต่พอเลิกงานผมเป็นขี้เมาคนหนึ่งลาก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย